เอาเลย
กิน Elixir จำได้ว่าแม่งเปิดมาก็เดือดเลย เยอะชิบหาย ทำไมออกไม่ได้วะ
ติดประตู
ซอม
กี้ตัวมึงถอยมาแล้วติดประตูไง ติดข้างๆประตู ห้องนี้เคลียร์
จริง
เก้าอี้ไม่เก็บหรอก
เก็บได้นะ เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะนี่ เอ้ยหรือเยอะวะ
ไม่รู้ อ่า เก็บไปก่อนแล้วกัน
เก็บแล้วย่อยเลยไหมเนี่ย
สักพักหนึ่ง รอเยอะๆก่อนแล้วค่อยย่อย
มันก็ไม่ต้อง
เก็บไปละ มันเลยชั้นหนังสืออยู่
มันขึ้นไปทำไม เปลี่ยนเลยทั้งนั้นอะไปถ่ายเซิร์ฟอยู่
<laughs> อีกตัว เรียบร้อยแล้ว เข้ามาเก็บเก้าอี้
ไหนบอกไม่เอา
เปลี่ยนใจแล้ว กระสุนเยอะกระสุนเยอะ
กระตุก ทำไมกระตุกวะ อ้าวในนี้ไม่มี ตรงนู้นมีป่ะ
อะไรเหรอ
ซอมบี้ ทุกที่มันจะมีสองมันจะมีมันจริงๆมันมีตัวเดียวแหละแต่ว่าพอ tier หกปุ๊บมันมีสองตัว โอ้ยมันยิงกู โอ้ยมันตีกู
น่าจะเป็นตัวชุดเก่าอยู่ข้างนอก รอมันตีเข้ามาแล้วกัน มันตีไปก่อน
เปิดไหม มาเคลียร์ของอ่ะ
ให้มันตีไปก่อน แตกแล้ว ไปดูก่อนอ๋อแตกแล้วนี่วะ มีสี่ตัว เรียบร้อย เหลือหมดแล้วเนาะ มาแล้วครับตัวข้างนอก
ยิงก่อนไปยิงก่อน มันตัวแหกปากเสียงใช่ไหมใช่ดิ
อยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เออเดี๋ยวก็ไปดูจากข้างบนก็ได้
อืม ไป
อย่าดังอย่าดันกูนะ
วิ่งมาซะตกใจ ปิดประตู เจอไหม
ไม่มี Rocket Launcher ก่อนเลย
โอ้โหกระจาย
เฮียหมด อย่างห่าง
เหลือแต่เหลือทหารตัวหนึ่ง นัดเดียว จบเลย
เสียงมันอยู่ตรงนี้
ไหนดูสิ
อยู่ปะไม่ใช่
เออ นี่ไง ได้ยินเสียงแหกปากแล้ว
เจอยัง
ยังไม่เจอ อันนั้นธรรมดา
เจอตัวอีกค่ะ
เจอตัวตัวอื่น อืม เจอแต่ซอมบี้ธรรมดา มันวิ่งไปข้างตึกทางขวา
ตีประตูตรงนี้ป่ะ ไม่อยู่
โน่นอยู่ตรง คลอง อยู่ตรงคลองตายแล้วหนึ่ง หนึ่งตัวนะ แต่ไม่รู้มีอีกตัวเปล่า น่าจะยังมีอีก ตัวนู้นเปล่าวะ
อ้าวอันนี้มาเนี่ย เจอป่ะ
น่าจะใช่มั้งตัวเมื่อกี้ ตายไปแล้ว อ้าว ยังมีอีกเหรอ ไหนวะ
มาเถอะโอ๊ย
โอเค ไป
มันนำข้างนอกแสดงว่าไม่ตีเข้ามาได้แล้ว
มันตีทะลุเข้ามาข้างล่างอะดิ ไอ้ตรงนั้นมันติดกับ
มันไม่ขึ้นจุดอ่ะ
มันตรงนั้นมันติดกับโรงจอดรถ
เยอะเลย
ไว้ระวัง มันเข้าไปหาบอยแล้ว
เห็นแล้ว
ต้นหม่งต้นไม้พังหมดแล้ว นี่ไง ยังแหกปากอยู่
ออกมาหาแล้ว เอาแค่ตัวแหกปากอะ กูจะวนรอบแล้วยังไม่เห็นแม่ง เจอป่ะ
ยังไม่ใช่
ไหนวะ
ยังไม่ตาย เก็บ เก็บถุงด้วย ยังได้ยินอยู่ไหม ยังได้ยินอยู่เนาะ
อืม
หรือ หรือว่าอยู่ในตึกเปล่า
ใช่
อยู่ในตึกใช่ไหม
เสียงเหมือนอยู่ในตึก เนี่ยดังอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงเฮียอยู่ข้างหน้าเลย เจอแล้ว
<laughs>
อืม
วิ่งอ้อมไปด้านหน้า
เพราะถ้ามันยังแหกปากอยู่แม่งก็ยังมาอยู่ ไป
ป่ะกลับทางอ้าวยังมีอีกเหรอ
ครับ นะ
ยังมีอยู่เหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินนะ
แต่ไม่ใช่ตัวแหกปาก
ใช่ทำไมจะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันคำรามเมื่อกี้ไอ้ตัวที่มึงยิงไอ้ตัวแหกปาก
ไม่มีอีกตัวนึงเนี่ยได้ยินเสียงอยู่นี่
ไปแล้ว เอาเหรอ กูวิ่งรอบนอกดูก่อนนะ อ๋อเจอละอยู่ข้างนอก ตายละ
เนี่ยส่วนตัวอื่นช่างมัน
ป่ะ กลับมาทางนี้
เพราะมันจะมาไม่เยอะ
อ้อมมาทางด้านหลัง ที่เดิม
มาปะ เนี่ยไอ้พวกตัวกระโดดอะไรช่างมัน มันตามมาเต็มที่ก็ตัวสองตัวเอาอีแขกปากก่อน ปิดประตูหน่อยได้ไหม
ปิดไม่ได้เออเดี๋ยวเอาบล็อกกั้นก่อนแป๊บนึง
มันจะได้ไม่นี่ บล็อกให้หน่อยแล้วกัน
อืมบล็อกไปหน่อยไม่ได้เอาเอ่อ cobblestone มา
ไม่เป็นไรแค่ไม้ก็พอ
อ๋อเนี่ยเหรอใช่ไหมพอเนาะ เรียบร้อยแล้ว ลงต่อ
ถ้าไม่มีตัวแหกปากมันจะตามมาไม่เยอะขนาดนั้นหรอก แล้วบางทีมันไม่สนใจด้วย
อืม
แต่พอมีตัวแหกปากปุ๊บแม่งเป็นอีกเรื่อง
เออในลิฟต์เอาเรียบร้อย ข้างล่าง โอเคเรียบร้อย
แกล้งตาย
แกล้งตาย เรียบร้อย อ๋อตรงนี้ถังน้ำมันอยู่ ไป เรียบร้อย
จบด้วย
อืม รื้อถังขยะก่อน เจาะ อ้าวลืมใส่น้ำมัน
เขตแจ้ง
เสียง airdrop
แล้วป่ะ
โอ้ยเลือดไหลเลือดไหล อ้าวแล้วมึงไปไหนเนี่ย
เก็บของ
<laughs> กูเจาะเพลินจนจนแตกไง
ก็มันไม่มีมอนอื่นไงมันก็มีมอนอยู่แต่ตรงนั้นไง
มีสีเขียวตั้งสี่ตัว
ไม่ก็มันอยู่ในนั้นเนี่ยมึงมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมึงเจาะเสร็จแล้วมันก็ค่อยโผล่นี่
ไม่ มันวิ่งมาเลย
เออ กูเชื่อในมึงไม่ต้องกลัวอย่างมากมึงก็ตาย
เออ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
โดนไปหนึ่งตบ
แล้วกล่องนี้เก็บยัง เก็บแล้วนี่หว่า
แต่แต่แต่
อ่า ตรงนี้ต้องกั้นเนาะ เดี๋ยวกูกั้นก่อนมึงเลย
ไม่มีอะไรแล้ว
นะ ยิง ยิงได้ใช่ไหม ยิงเรียกได้ใช่ไหม จะได้กั้นไปเลย
ใช่
อันนี้พอมั้ง โอเคเรียบร้อย ซ่อมปืนก่อน
หรือยัง
ครับ ซ่อมปืนแป๊บหนึ่ง จะกั้นก่อน
กั้นทำไมไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอายัง นู่นข้างบนนู่น
เฮ้ย ไม่ใช่ อุ้ย
ขวางกูอีก มาอีกเลยไม่ว่าจะไม่มา มันวิ่งอ้อม
อ้าวเหรอ อ้อมไปไหน
ไม่รู้
อุ้ย อุ้ย มันออกอีกด้านหนึ่งอ่ะ
เออ ไอ้สัส
มันวิ่งอ้อมไปด้านข้างเนี่ย
กูก็บอกแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ตรงประตูด้านข้าง ได้ตัวเขียวอ่ะ
ยังไม่เปิดยังไม่ตีประตูออกมา
เอาเลยไหม
เอาเลยกูก็ปิดเอข้างๆ เดี๋ยวไอ้อ้วนในห้องน้ำตัว
อือฮึนั่นไงวิ่งออกมาแล้ว
ไปดูขวามือหน่อย ขวามือไอ้ตัวหมวกอยู่ในกล่องกองนั้นน่ะสามสี่ตัว
อะไรนะ ตัวหมวก
ขวามือขวามือไอ้ตัวพวกพนักงานก่อสร้าง
อ๋อ
ห้องน้ำขวามือ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ละไปก็ได้ ไม่ใช่ห้องน้ำทาง exit
ห้องน้ำขวามือ อ๋อ ข้างบนแล้วนะ
ตัวไอ้ที่เยอะชิบหายเลย อ๋อเหี้ยประตูอยู่นี่นี่หว่ากูก็นึกว่าอยู่ ตายสัตว์กูก็ว่าประตูหายไปไหนประตูก็อยู่ตรงนี้
<laughs>
เออ อ่ะลงมาอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ดูเลยก็ได้ เสียเวลา
อีกตัวนะวะ ในห้อง
ยังจะตีกูได้ ไปเคลียร์ห้องนู้นด้วยเดี๋ยวกูไปเก็บไปรื้อของก่อน
ตรงนี้มีสองตัว ไปทางขวา
ใช่ก็บอกแล้วว่ารื้อของก่อน เนี่ยยังไม่แตกไซส์ เลเวลกูยังไม่สูงมั้ง น่าจะเคลียร์มั้ง ยังเลยอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงตรงนี้ไง แล้วก็ฝั่งโน้นอีก จุดสุดท้ายแล้ว
มีแต่กระสุนมึง
อืม
ได้ Desert Eagle มากระบอกอีกกระบอกหนึ่ง มาทำไมนี่ เบิดยัง
ยัง อุ้ย ใส่กระสุนไว้แล้วนี่หว่า
หมด
หมดละ
ตามกูจัดไปเฟสหนึ่ง
เก็บของก่อน หาทางออกก่อน
เนี่ยตามกูมาเนี่ย
ออกทางนี้อีกทางหนึ่ง ทางที่กูออก ตัวแหกปากสองตัว สามตัว มีอีกเปล่า
ไหม ไม่เห็น
กูยิงไปสามตัวแล้วอะ
ไป
ตั้งพิกัดต่อไป
ไปทางนู้น
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร
airdrop อยู่ไหนวะ
อยู่ทางทางเดียวกันทางโน้นแล้วล่ะ
จะไปเอาหรือว่า
เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยไปเอาก็ได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร